มาเด้อมาเด้อนี่
เพิ่น <laughs> กินแจ่วฮ้อน
ก็หอดก็หอด
<laughs>
บ้านเราพอดีเด้อมาเด้อ
บ้านลุปดี เมืองโขง แขวงจำปาสัก
มาเด้อเราพอดีพ้นทันไหน
ลุปดีพ้นท่าน
อืมเราพอดีหลายเราพอดี
อ่า <laughs>
อยู่บ้านคืนนึง
วัดวัดก็ให้แล้วบ่
โอ้ที่นนที่นนเป็นพ่อบ้านหรือวะนี่
สงวัดเพราะว่าก็มีแหละ
สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน กินแจ่วฮ้อนมื้อนี้พี่น้อง ปลาซอยไว้กินแจ่วฮ้อนมื้อนี้ แจ่วฮ้อนปลาเคิงแหน่ ปลาเคิงกับปลาหยังอันนี้
ปลาเครื่องกับปลาเพีย
ปลาเคิงกับปลาเพี้ย
กระทะไฟฟ้า
น้ำคองปลาเพี้ยน้ำคอง
ไฟฟ้า กงพุดกงพุดค่ะ
กำลังเกียมแจ่ว เตรียมแจ่วฮ้อนนี่พี่น้อง กำลังเจียวเผ็ดเจียวนี่ไว้ เตรียม โอ้ มีต้มปลาพร้อมอีกนี่ เดี๋ยวยังไปกินแจ่วฮ้อนนำกันพี่น้อง
นะดอกพัก
ผักเฮา ผัก
มีใหญ่แต่พักกันน่ะ
ใบกะหล่ำที่ว่าเปลือกปลาเปลือกแก่ๆว่าหั่นเอามากินแจ่วฮ้อนเนาะ ตัวตัวอ่อนมันนี่บ่อยากคักปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
มันหัวมัน
มันบ่มัน ถ้ากินแจ่วฮ้อนแล้วแม่นเอาตัวตัวใบเขียวมันนี่ แต่ตัวตัวอ่อนๆมันก็กินได้อยู่แต่มันบ่คักมันบ่มันคือตัวตัวเขียวมัน ผักบงกับผักบงแม่น้ำโขง ผักบงแม่น้ำโขง ยอดใหญ่ๆส่ำนิ้วมือนิ้วมือนี่
ใหญ่บักใหญ่ได้
อ่าเริ่มฟดแล้วพี่น้องมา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 เด้อมาเด้อมาเด้อแจ่วฮ้อนเด้อนี่เด้อ
เอาเบียร์มาใส่แม่จังถ่ายเอาเบียร์มายายมา
แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนเมืองโขงนี่
เออ เอาไป
วันโฮมญาติมื้อนี้วันโฮมญาติ
แต่แต่สรสงฆ์บ่เคยกินแจ่วฮ้อนเนาะโอ้สมพอเขาว่าแจ่วฮ้อง
อ๋อ
<laughs> มันน้อยๆมัน
<laughs>
อืม
แจ่วฮ้อน
ปากมันก็ฮ้องติเนาะ
มันฮ้อนเด้เนาะมันฮ้อนพร้อมมันฮ้องเอ้อเลยนะ
มันบ่เคยกินเนาะ เด็กน้อย
เบี้ยหัว
มันกดอยู่นี่แต่บ่เป่าแล้วเอ้อเลยแหละฮ้องเลยแหละ
หรือว่าหรือว่าเขาจุ่มได้หรือมัน อันนี้มันปวด
นี่เขาเด็กแห้ง
มันตัดบ่ดิ่งดิ่งขึ้นมัน ดิ่งข้างใน
อุปกรณ์กินแจ่วฮ้อนพี่น้อง ก่อนอื่นต้องมี ไม้อันนี้ เป็นแงม อันแหลมๆเลยหลุด
เนี่ย
ไม่ไม่อันนี้บ่คือไม่อันนั้น
เออมันก็คือไม้อันนั้น ไอ้เอิ้นว่าไม้กินแจ่วฮ้อนบ่แม่นไม้ทูเด้อ
เอาใส่
แจ่วฮ้อนหนึ่งห้า
แล้วก็ไม้เสียบ อย่าไปจุ่มลงแบบ
ผัก
นอก
ผักอะไร
ผักอันนี้กะหล่ำใบแก่ๆนี่มันดี
ก็คือว่าหมูเฮาที่เนาะ
ครับ แข็งเนี่ยแข็ง
แต่ซีนมัน
ผักบง
สิบห้าพัน
จ่องปองมาเลย เออ
มักคำใหญ่เฮ็ดคำใหญ่
จ่องปองจุ่มลงพักกะลงต่างหาก
โอ้บ่มีใบกระเทียมเนาะ
โอ้
ผักมันหมูนี่มัน
ย
มัน
ปลาที่ซอยแล้วมาใส่
บ่อยากที่ยังลงกันเรื่อง
พันเข้าบ่นี่พี่น้อง
ยังยังยัง
เอ๊ะคุณจอคุณน้ำตาบ้อง
ไม้นี่เสียบเข้า
โซกันเรื่องมิตรเหลาเออเรื่องเงิน
เย็นฮะ
อยู่เรื่อง
กูจะได้อัน
อยู่
นี่ผม
เสียบแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้พี่น้องผู้ที่คำหนึงแต่จุ่มน้ำฮ้อนบัดนี้ น้ำฮ้อนนี่มันแจ่ว
ไอ้บักน้อยนะกูอีกนะ
แจ่วฮ้อน
จุ่มในจานนึงไอ้มันไปกินมันกะไอ้หนอง
ปลาให้มันสุก ตามความพอใจ
ไปก่อนเออสิเมียน
อ่าให้กินดิบก็
อ้าว
จุ่มลงเพราะมันฮ้อนกินเลย
แอนกินบ่ได้บ่
กินได้บ่ได้
บ่ลูก
เขาทัดนี้
ให้มันจำจำ
เขา
กินแล้วบ่ข้าวหั่น
เราบ่ได้เสียบไม้เข้าเลยขั้นพันมันก็จุ่มแล้วก็ดึงขึ้นมา
อ่าบางคนก็มักแบบนั้นแบบน้ำพดโอ้เลยจุ่มลงไปเลยขึ้นมาเลย
โอ้อันนั้นก็โคตรมันบ่ทันได้
เอาไปที่ตกที่ตก
แต่จะสิพันกีบ มันบอกให้เลขสามโตแม่เพิ่นซื้อบ่ได้เลขสามโตได้แต่เลขสองโต
กินสมแม่กิน
เลขหมูมันบอกเลขหมู
พระลุง
สุกแล้วสุกแล้ว
มันบอก
มันบ่ได้ใจเลย
ถ้ากินเลยมันฮ้อน
กินตัวนี้นะ
มันก็ถืออยู่ใช่ป่ะถือบ่ตะกุ่ม
ข่อยฝันเลขไก่มันว่าหา
อาบน้ำอยู่ห้องน้ำกินมันเอออยู่ออกมา
เอาบริเก็บเป็นเรือไว้
ความดีใจนะ
โอ้พันครับจะได้แบบ
ถือจังได๋ซื้อเลขนั้นอันนั้น
คือเลขงู
เดียวเดียว
ซื้อเลขงูซื้อเลขหาน
เขาห้องน้ำอยู่กินมันเอออยู่ออก
เดี๋ยว
มา
แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนสมชื่อ
ง่ายกว่า
เออ
เออเอาแบบนั้น
เอ้ย
นั่นแหละ
ปั่นไปทางนั้นแน่คุณ
สีชุบ
บอกว่าหด
กินเนี่ยเอาสีจุ่ม
นี่ขวดนี้ผมเดียวใจเย็นนะหมอคนนี้ผมเนี่ย แต่ว่าเบรก
กินยากแบบนี้
มาถึงพวก
เห็น
เขียนเขาพอ
เขาพอมันยาก
อืม
กินก่อนมันกิน
มาถึงหรือพวกเขียนอยู่มา
วางวางมันออกเลขกันอันนี้แม่กระเบืออันนี้
อ่าพอมามามา
มันบอกเก้าหามาออกหาเก้า
ได้แต่ว่า
เจ็ด
กันผู้จักก็ปีนไปปีนมา
เนี่ยขาก็บก
หาไป
ไว้
เอาลงแล้ว
ชุดเล็กกระปูมันก็บอกเขาเล็กกระปู ปล่อยเขาบ่ได้ซื้อ เนี่ยแม่ปลาเอาไว้ให้ย่ากิน
กินข้าวจะสนใจ
มันอยากกระแบงให้มันตีไป
ยันเนาะเปลี่ยนกัน
ไปผมจะไปถึงกันเนี่ย
อืม เขายางกันไปหลายๆนะท่านเพราะว่าเขาจะไปบุญแม่
เพื่อนบุญมันบ่นั่นแล้ว
เพื่อนบุญเพื่อนเพื่อนไป
เพื่อนดี
เพื่อนดีเพื่อนอันนั้นที่เพื่อนของเพื่อนเพื่อนบุญ
แม่เขาไปเพื่อนทักคนเข้าไป เกียร์เพื่อหา
เดี๋ยวก็จะสั่น
ปัดเรื่องชุดดิน้ำกัน
เดี๋ยวนะ
เออเนาะ เรียนเข้าไปกินอ่ะข้างฟ้าดอกเห็นหยอกว่าไหนสาได้เนาะนั่นชื่อมีบ่ลงเรือจังคือ
มาเด้อมาเด้อนี่
เพิ่น <laughs> กินแจ่วฮ้อน
ก็หอม บ้านเราพอดีเด้อมาเด้อ
บ้านลุปดีเมืองโขงแขวงจำปาสัก
เด็ดโรบดีพ้นทันได้
ลุปดีพ้นท่าน
อืมโรบดีหลายๆโรบดี
เราก็สองมือ
ตัวพอดีกลางอยู่นี่
กินข้าวสามัคคี
อืม
กินก็กินก็ลงพอดีกลางเพิ่นนั่นเลย
โอ้ย้อนเป็นบ้านเดียวไปบ่ หน้าบ้านดอน
มันก็ว่า
เดียวหน้า
เจอบ้านขึ้นเลย
วัดวัดก็ให้แล้วบ่
โอ้ที่นนที่นนเป็นพ่อบ้านวะนี่
สองวัดเพราะว่าก็มีแหละ ยังอีก
ถ่ายไก่
ก็ร้อนมี
ปวดวันวันอยู่เนี่ย
หนามาโคตรจานนะ
มีแบบอะไร โอ้ว่าเป็นตะมวนนะ
นี่เอา
ม่วนแหละตัวเพื่อน
ว่าคือว่าเมาเด้ออยู่ถูก
ลีดมันอะไร
เออเดี๋ยวหลานเนี่ย
ว่าเมานี่บ่
บ่กินกับบ่กินกับเสียงเสียงคือคนเมาเหล้าอ่ะ
เอาละ
วงที่หนึ่ง
วงที่สอง
วงวงที่สองนี่กินยังวงที่สองนี่ โอ้ข้าวปุ้น
ตัวมันหน่อยกว่าแต่บัดไปเฮาไปปิ้งเฮาเรา
กินไปกินมาแล้วก็กลายเป็นปลาจุ่มบัดนี้พี่น้อง
เฮาก็ตื่มเกลือไปเนาะปลาได้มันเค็มอยู่ในซีนปลา
ตัวนั้นยังเป็นแจ่วฮ้อนอยู่คือเก่า
โอ้ยกินเบิดแล้วก็ยัง
แต่ว่าตัวนี้เป็นแจ่วฮ้อนเอ้ยเป็นแจ่วปลาจุ่มแล้วบัดนี้
ไม่ยังอยู่ในซีนปลาทั้งนี้
เหยียบเลย.